สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
โฟกัสเองค่ะ
สวัสดีด้วยนะ
บีมินนะครับผม
แล้วก็พี่ฟิล์มแล้วก็พ่อเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ที่โฟกัสกับพี่ฟิล์มแล้วก็พ่อเนี่ยต้องเสียงเบานะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้นะคะ เราเนี่ยมาติดอยู่ในโรงเรียนของครูพุงย้อยนั่นเองค่ะทุกคน
โอ้ครูพุงสะดือโบด้วยนะ
ใช่ค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะโฟกัสว่าเราอะต้องหาวิธีทางแบบเราต้องหาวิธีเนี่ยออกจากโรงเรียนนี้ให้ได้
ฮะ
ใช่ครับ
อืม
ได้ข่าวว่าครูคนนี้นี่โหดมากนะตีเด็กออกมา10 คนแล้ว
อ่ะ
ใช
เนี่ย
เราก็เลือก่ได้นะจะโหดมากโหดน้อยเธอก็เลือกเลยสิเนี่ย
โอเคแล้ว
เอา hard เลยละกัน
เธอจะเอาอะไร
เอา hard เลย
เอายากเลยใช่ไหม
นี่เหรอนี่ดูครูดิดูครูดิ
พวกเธอจะเลือกระดับไหนกัน
<laughs>
ระหว่างยากกับง่าย โอ้ยระดับ
ใช่ให้ฉัน
ยาก
พวกเรา
โหดขนาดไหน
เอ้าโฟกัสกดไปแล้ว
easy เหรอ
ฮะ
หาด
hard hard
มันก็ easy ไป
ยาก
เอาเหรอ
เออ
แล้วเจอไหมเนี่ย
ตายแล้ว
เจอไหมเจอด้วยยิงด้วยนะ
งั้นรอไปแป๊บนึง
โอเค โอเค
ได้เหมือนกัน
รู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกจะมีคนมาหนีเหมือนเป็นเพื่อนเราด้วยนะคะเนี่ย
โอ้เต็มเลยนะ
เฮ้ยแม่นั่นนารี
เนี่ยนารีหมู่ห้า
ใช่เฮ้ยเดี๋ยว
ขาอะไร นี่พวกเธอเล่นกันเสียงดัง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย โอ้ยเด้งด้วยเหรอ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรคะ
ฉันกำลังจะบอกเลยพวกเธออย่าเล่นเสียงดังเดี๋ยวครูตื่นนี่เธอไปกระโดดบนพุงครูเลยนะ
เทมโบลีนเทมโบลีนเทมโบลีน
โอ้ยแล้วครูเขาจะอันนี้ไหมเนี่ยตื่นไหมเนี่ย
ตายครูตายแล้วตอนนี้ไม่ตื่นแล้วเนี่ยเฮ้ย
ดูคะดูนะคะนี่นะคะคือ
โห ครู
โอ้ย
เฮ้ยเอ้า
ไปที่เซาอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เรา
อ้าว
โอ้ต้องมีกดตุ่มตรงนี้ด้วยเหรอคืออะไร
เอ้า
เอ๊ะ
มีด
ไม่ใช่พี่ไขควง
ไขควง โอ
โอ้ยมีเสียงคนครู้ด้วยเพิ่งได้ยินเสียง
เฮ้ยเสียงเหมือน
นี่เธอเที่ยวเสียงดังเลยเนี่ย นี่เสียงดังไม่พออย่าไปเหยียบพุงครูเลยไง
ฉันเหยียบ
โอ้ยไข่น็อตแล้วพี่บีมต้องไปเอาไขควงมาก่อนนะ
ไหน
อยู่บนชั้นน่ะ
อ้าวเธอ เล่นเกมไม่จบพาฉันไปรักษาหัวหน่อยนะ
เธอ ฝาท่อระบายอากาศโดนหัวเธอเหรอ
โอ้ไม่พอ เราต้องไป เอาเก้าอี้มาเพิ่ม
โอ้ยกดผิด
โอเค อ่ะพี่บีม ได้เจอยังเนี่ย
รู้สึกมันจะเบียดกันได้ด้วยนะ
แป๊บนึงนะคะ
ฉันก็จะไปคนนั้นก็จะไป
โอ้ย
เด็กเอ้ยขึ้นได้เฉยเลยพี่บีมอุ้ยได้แล้วพี่บีม
โอ้ย
โอเคได้แล้วพี่
เย้
ไป
มองไปข้างหน้าสิเพื่อจะเห็นว่าข้างหน้ามีอะไร
โอ้ย โรงเรียนนี้มันใหญ่จังเลยเนี่ย
โอ้โห
มีรองเท้า เธอจะไม่ดูเลยใช่ไหม
รองเท้าไฟเหรอ แล้วก็อันนี้ต้องว้าย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างน่ากลัวมากเอ้า
ข้างล่างเหมือนมีอะไรแดงๆหล่นวางนะครับทุกคน
เอาเธอโดนไอน้ำ
ห้ามโดนไอ้น้ำเหรอ
อ๋อใช่ มันไม่ทราบจะเป็นไง
เอาห้ามโดนไอ้น้ำจริงด้วย
โอเค โอ้โห
เหมือนเราจะต้องไปปิดก่อนเหรอไอ้น้ำน่ะ
ไม่น่าต้องปิด
โอ้ไปกด E แล้วทุกคน
เข้าค่ะ
อ้าว เธอต้องตั้งใจเล่นนะเพราะว่า
เหมือนเราจะต้องไปข้างๆนี้ป่ะ
มันค่อนข้างจะลำบากเลยนะเนี่ยนะ
ข้างเนี้ย นี่ไง
แล้วมันจะออกไปได้เหรอ
แล้วต้องไปปิดวาล์วก่อนเหรอ
ปิดก่อนนะพี่เบม
นี่ไงใช่จริงด้วยครับเราต้องไปปิดวาล์วก่อน
ไปตรงไหนอ่ะ
เลาะไปเนี่ยนะ โอ้นี่ใครไม่รู้นี่ ไม่รู้นี่เลยนะว่าต้องมาปิดสวิตช์ก่อนเนี่ย
ดูงี้ก่อนได้ไหม
เอาโฟกัสตอนนี้กำลังหา สวิตช์อยู่นี่
ผมปิดวาล์วไว้ก่อน
โอ้ยยากชะมัดเลยนะ
โอเค
ว้ายฉันกลับไปทำง่ายๆทันไหมเนี่ย้
รอแล วอุ้ยมันมีลูกบอลด้วยเหรอทำไมอ้าวนี่ไงโฟกัสเราต้องปาลูกบอลนี้ไปข้างบนนู้นนะเห็นไหมน่ะ
ตรงอันนั้นเหรอ
ใช่
โดนแล้ว
โอ้ยโดนแล้วโฟกัสเร็วมากเลยนะเนี่ย
100
เอาดู
เอ้า
ลงมาโดด
แต่รู้สึกว่าเหมือนเราต้องไปยืนก่อน อ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ฮะ
จำ
เอาเธอโดดลงมาทำไม
อ้าวเหรอ
เธอจะโดดลงมาทำไม เธออุตส่าห์ขึ้นมาได้เธอโดดลงมาทำไมอีกเนี่ย
ขอโทษฉันขึ้นมาผิดที่
ผิดไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเราผมรอนะครับผม
นี่แล้วก็ตรงนั้นเธอต้องเป็นลิงนะปีนบันไดได้ด้วย
<laughs> อันนี้เหมือนจะมีปุ่มให้เรากดนะครับผมแล้วเราลองกด
กดแล้วอะไรมาครับ
อุ้ยกดแล้วไอขึ้นบินได้เหรอ
อุ้ย ผู้ยังเท่
โอ้ย พี่อยากเห็นคนไทยบินได้
ยังเท่
พี่เบมคะเข้าวันนี้กันดีกว่า
โอเคดูอย่างนี้
อุ้ย
อุ้ย
เลเซอร์
กดนี้เป็น
เราต้อง
เลเซอร์
เลเซอร์แต่เหมือนมันจะให้เราขึ้นไปแต่เราต้องไปกดปุ่มก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องกลับหลังไปอย่างนี้
ทำอะไรอ่ะ รู้สึกว่าการกดปุ่มอะไรครั้งนี้มันดูลำบากมากเลยนะคะ
ใช่
โอเค
อะไรทำไงต่อคะอ๋อที่ไงคะขึ้นมาแล้วค่ะ
ระวัง
เธอต้องกดตุ่มอะไรมากมายว่าที่เธอจะผ่านด่านต่อไปได้เรื่อยๆอย่าง
โอ้ยนี่มันนาฬิกาแห่งความตาย
แล้วคือ
โอ้เธอเลเซอร์หมุนได้
ดูสิ มันหมุนเหมือนนาฬิกาเลย อย่าทำฉัน
มาแล้ว
โอ้เรียบร้อย
โอเคอ้าวรอแล้วเอ๊ะ
ไปกันต่อดีกว่าค่ะอ้าว
อยู่ดีมีสุข
ข้างบนมีอะไรให้กด
ชอบไปกด E ตลอดเลย
<laughs>
นี่เป็นอะไรเนี่ย
กดมาแล้วแล้วไงต่อคะเขาให้เรา
เหมือนจะมีอะไรให้เราปีนนะแต่เหมือนข้างบนมันจะมีอะไรสักอย่างนะโฟกัส
นี่ไงบันไดพี่เบม
มีตุ่มมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะโฟกัส
โอ้ย
อุ้ยมีค้อนข้างบนเนี่ยพี่เฟรม
ดีไง
เอาค้อนไปทำอะไรเนี่ยทุบหัวกันเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องไป นี่ไงทุบเอาตะปูออกนี่ไง
อ๋อโอเค
ทำไมมันกระทุ้มไม่ได้อ่ะ
ไม่ออกล่วงเลยนะโฟกัสเมื่อกี้ น่ะลงไปอันแล้วโฟกัสทำอ่ะ เอาใครขโมยบันได
โอเค
พี่พิมทุบได้หมดแล้วนะ
ถูกได้หมดแล้ว
เธอต้องทุบอีก
เย้
เนี่ย
เออโอเค
เมื่อกี้เธอทุบไปข้างบนได้แต่เธอมองไม่เห็นเหรอ
แล้วมันตกลงมาข้างล่างมันไม่ได้มองไปใช่ไหม
หืม
เฮ้ยเมื่อกี้เขาให้ฉันเมื่อกี้มันมีปุ่มอยู่อะเธอ
มันเหมือนให้เรา
เหรอ
ฉันก็เลยเราไปกดอ้าว
เอ้ย มีเสียงคนหลับอยู่มีเสียงคนอยู่ครับทุกคน
แน่นอนอ่ะ
แสดงว่าต้องมีคุณครูรอดักเราอยู่แน่ๆเลยอะ
อย่าบอกนะว่า เขาหลับอยู่โฟกัสเขาน่าจะไม่รู้เรื่องหรอกนะพิมว่าอุ้ย
งั้นเราก็เบาๆไปกันดีกว่า
โอเคไม่มีอะไร
ดีเลยครูหลับอยู่เราจะโดดไปที่พุงครูนะ
เอ้า
เราก็จะรอดนะ
ห้องนี้เหรอ
เอาอยู่ในห้อง
ทีค่ะ
นี่ไงห้องที่เรามาตอนแรก
แรกที่เราออกมา
ใช
เนี่ย่
นี่คือ เฮ้ย
ฮะ
ครูถือไม้ทัดมาเนอะ
โอ้ อย่า ทำฉัน
สามลูกเหรอ เธอต้องยิงให้ได้สามลูกเหรอ อุ้ยพี่พิม
เอาทำไงอ่ะ
อ๋อเราต้องไปหาปุ่มแล้วก็นี่ไงมีปุ่มข้างบนอยู่เห็นไหมเราต้องเนี่ยปุ่มมันแดงข้างบนน่ะ
เอาลูกบาสมายิงเหรอ
ต้องเอาลูกบาสมาชูดมายิงให้ปุ่มมัน
ฉันว่า กว่าเราจะ
เมื่อ
สำเร็จ
ทำ
กี้พ่อเห็นมีกุญแจสีแดงด้วยนะเมื่อกี้
เพื่อที่จะ เราต้องไปเอากุญแจสีแดงเพื่อมาเปิดประตูครับทุกคนเพราะว่ามีประตูล็อกอยู่
นี่อ่ะเธอหยิบไปคนละลูก
เอาไปอีกสักรอบอีกสักรอบ
นะคือ เราจะไม่ยากตรงช่วงนี้เฉยเลยนะ พี่ฟิล์มได้สูตรแล้วว่าได้กุญแจไปไขแล้วว่า
ยัง อิมบอมเบ
ได้กุญแจแล้ว
มันไม่ได้เลยอ่ะ
สามลูกเลย
อย่าบอกนะว่าปิดประตู
มันยังมีประตูสีแดงอยู่พี่ฟิล์มมีดอกกุญแจสีแดงอยู่เลย
ผมลองไปหาดูใหม่พี่จะไขประตูผิด นี่ไง
โอ้พี่มาไปแล้ว
เฮ้ยปิดประตูหน้าครูผมลองโฟกัสก่อน
ไม่ใช่ง่ายเลยนะครับเนี่ยโอ้การ ชุดบาสโดยมีครูพุงย้อยมาแบบคอยควบคุม
เย้
เฮ้ย
คุยหลังอ่ะ
แล้วคว้าไงครับเนี่ย
ไม่ได้ยังเก็บไม่ได้
โอ้ครูนี่ก็เตือนจริงเลย ครูจมูกแดงด้วยอะ
เราได้กุญแจอยู่นะ
แต่เราได้คีย์มาแล้ว
เย้
ไปเลยไปเลย
โอเคตอนนี้ก็ได้นะ
หาประตูที่มีกุญแจสีแดง
ไปแล้วนะครูบุงย้อยจ๋า ไปดีกว่าเป็น
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ ไม่น่าเฉือไม่น่าเฉือ
เย้ ไปกันต่อดีกว่าค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นโรงยิมใช่ไหมคะพี่เอมใช่ไหม
ใช่แต่เหมือนเขาจะมีอันนี้ให้ด้วยนะโฟกัส
อะไรคะ
เฮ้ยไปไงอะไปไงอะ
ไม้อะ
ตรงไหนอะ
เฮ้ยเข้าไปไงอะ
มันมีไม้อยู่อะ
โอ้โหเอออะ
แล้วเหมือนเราปีนเลยเหมือนเราปีนเลย
อ๋อไม้ค้ำถ่อเหรอ อ๋อ
แต่ เอามาสองอันเหรอพี่เบม
ใช่ เอาอันเดียวก็ได้อันเดียวอันเดียว
เอาลืมก็ขอโทษ
ซ้ายซ้ายซ้าย เราต้องมาลูกบาส
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย ไม่มีกระดานเหลือ เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
อ้าวพี่เบม
กดรีปุ่มแดงอะ
ไหนอะ
อ๋อ
ตกใจหมดเลย
คือเรา แต่เราหยิบสองครั้งจะดีกว่าใช่ไหม
อ้าว อดติด
อ๋อ เราหยิบอันเก่า พี่เธอต้องพลาดดีๆมินมินไปมินมินวิกวิกวิก
ใกล้ๆหน่อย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  ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย อ่ะวางนี่แหละ เก็บไปเก็บไป
โอ้ยอย่างเสียวเลยนะ
โอ้ my god ข้างบนมันให้ชูข้างบนเพื่อที่ว่าเราจะทำอะไรไม่รู้อะ
ใช่เหรอ
ใช่
หืม
กัดน่าจะติดไอ้ตรงไม้กัดน่าจะไปชูที่อื่นนะ
อ๋อ
โอ
Yeah
้
แล้วก็กลับครับทุกคน แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาให้เปิดอะไรอ่ะ
พ่อเจ็บอะไร
อืม
โอเค
เอ๊ะตรงนี้คืออะไร
มาแล้วจ้า
โอเคเราขึ้นตรงนี้ไปกันนะครับไม่รู้ว่าเราเปิดอันนี้หรือเปล่านะครับทุกคน เป็นแมปที่น่าสนใจมากเลยนะทุกคน
ว่าหินอยู่เหมือนกันนะ
ปฏิกิริยาความตาย
เย่เย่เย่
ตอนนี้เราก็ทยอยผ่านด่านไปอย่างช้าๆเรื่อยๆ
โอ้
ว้า
นะ พี่พิมหายไปไหนเนี่ย ล่วงไปเหรอ
ผมรู้สึกแบบนี้มันดูแบบสนุกอะ
เหรอ
ดูแปลกๆดีนะ
คือมีภารกิจที่เราทำแบบว่า กึ่งยากกึ่งยากๆเลยนะ
อันนี้ฉันน่าจะอ่อนอยู่ยังไงเนี่ย
กึ่งยากกึ่งง่าย
ไปเชีย
โอ้โห อย่าลืมนะเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆชูดบาร์ไม่ได้ต้องกระโดดด้วยนะ โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยกระสอบทรายดิ้นได้ มาแล้ว
Yeah
มาเลยจ้ามาเลยจ้า
มาแล้วลูกจ๋าไปกัน
โอ้ ยโอ้ยอย่านะอย่านะฮัตดอกฮัตดอก
Yeah ไปฮะ
มีกระตุ่มด้วยพี่บีม
zipline เหรอ
ใช่อ้า
zipline ก็ต้องกด
เอา
โอ้ว้าวเธอไม่โดดไม่ทัน
คลิกไป
อ้าว เอาเธอ
เธอแล้วก็ตุ่มใหม่นะตึ้ง
ก็รีหนึ่งทีแล้วก็กด
ไป
zipline ไป จากนั้นเราต้องกดกระโดดเพื่อที่เราจะปล่อยตรงเป๊ะ
โดด โห
ไม่ตรง
เหมือนเกมโหดมันฮาเลยพี่บีม
<laughs> ใช่
คือมันต้องลงไปถึงฐานนั้นให้ได้นะโดด
โอเค
อ๋อมันต้องมันโดดแล้วมันไม่เผื่อนะต้องโดดไปให้พอดีเป๊ะๆเลยนะ
มาแล้ว
แข็งๆเลย
หาแล้วเหรอพี่เบม
มาแล้ว
ตื้อดัด
เย้
โอ
พอ้ดีเป๊ะเลยอ่ะ
ดึง
เบอร์
ดึง
เบอร์
ดึง
เบอร์เอ้ยอันนี้เหมือนตาราง
ถึง
XO เลย
มาเลยจ้า
อะไรเนี่ยมัน 277นี่คืออะไรอ่ะ
โอ้ยนี่มันแก๊งหัวอวกาศ
277
227
อ๋อ 227
277 227
227รหัสหรือเปล่า
จำไว้นะ
เฮ้ยมีชุดตรงนี้ด้วย
คุณต้องให้เข้าแป้นนู่นเหรอ
ไม่น่าใช่นะแต่เอ๊ะหรือใช่
เย้
ใช่อ่ะ
ไม่ใช่จริงด้วย229อ๋อมันน่าจะเป็น
จำนวนคนที่ผ่านไปไหมบิม
ใช่อันนี้ครูหรือเปล่าเนี่ย
นี่เธอ
คุณครู
โอ้นี่ครูไม่เดินเอง
โอ้ ย
ใช้รถ
เห็นได้ไง อย่า
เห็นแล้ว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 เห็น
อย่า อย่า อย่า
หันหลังให้ดูครูเลยดิ
กูครับ
ไม่ได้ครูตามเรามา
เธอต้องหนีเข้าห้องน้ำนะลูกศรน่ะ
กูขี้โกง
<coughs> ครูไม่ยอมเดินเองอ่ะเธอต้องเลือก3ห้องนี่เธอเลือกห้องไหน
ไปได้ไหมอ่ะอุ้ย
อากูไปก่อนเด้อ
โอ้ ย
เอา
เปิดประตูก่อนไง
โอ้ยพี่บีมบอกเปิดแหลกลานเลยนะ
ไป
ผมไปดีกว่า
เฮ้ย
เอ้ยตรงนู้นไอ้เฟรมตรงนี้
ช่องลมเจอช่องลมเจอช่องลมเจอโอ้บาลูกร้านแก้วอ่ะ
อะไรเนี่ย
ลูกบาสอีกแล้วเหรอต้องชูไอ้นั่นได้ไง
มีเป้ามีเป้า โหเป้าเป้าแบบไม่นิ่งนะ
โอ้โห
ติด
ดดเอา
อ๋อต้องกะด้วยต้องกะด้วย
รั้ว ไม่ต้องไม่พอดีแล้ว
อ๋อเดี๋ยวมันจะไปเร็วใช่ไหมคะ
โอเค
นะเอ้ยเนี่ยเกือบแล้วนะ ก่อนที่มันจะมาถึงแล้วเราก็ดักหน้าเขาเลย
เอ้ย
ดักหน้าเขานะ
อย่างนี้มีอะไร
ดักหน้า ดด ช้าไปไหม
ไปเลย
เอ
เย้
อ
สวย
อย่างเฟี้ยวอ่ะ
เมื่อกี้พ่อพูดโดดกูก็ตกใจหมดเลย ไปกันต่อดีกว่าค่ะทุกคน
โอ้ยนี่มันพัดลมยักษ์อะโฟกัส อย่าบอกนะว่าเราจะบินยังไม่ทันพร้อมเลย
นี่เลเซอร์นะข้างบนเนอะ เรียบร้อย
โอ้ อย่า
โอ้พี่ไปเรื่อยพี่ไปเรื่อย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 ไปแล้วพี่พิมทะลุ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 ไปแล้ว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 ถึงประตูแล้วพี่บีมอ่ะ
อย่า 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 โอ้ my god
กัดตัวแตกเหมือนเดิม เป็นชาลาเฮดิชาลา ตื่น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 แตกแตกแตกไม่แตกรอดรอดรอดเฉยรอดรอดรอดหาประตูเจอหาประตูเจอหาประตูเจอ
ล้าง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 
โอ้ย
อ๋อ เมื่อยเจ็บคอคอจะแตก
สองคนนั้นได้แต่เฝ้ารอ
เร็วเร็ว
แต่เฝ้ามองอย่างมีความหวัง
ว่าโฟกัสจะผ่านมาได้หรือไม่
คอจะแตก
แตก
อันนี้ขาน่าจะหัก
เอ๊ะพี่ทัก
ไปไงเนี่ยซับซ้อนเหลือเกิน เดินเดินเดินนะยัง
ยังครับ เอ้ย
เออ จริงเร็วเหรอ
เอ้ยมีคุยตรงนู้นด้วย
นี่
อย่าบอกนะว่าวิ่งเลี้ยวอ่ะ
นี่ดื่มแล้วมีพลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ
สู้นะ โอ้ย้
ย
พลังสายฟ้า The Flash
เฮ้ย เฮ้ย
I am the Flash
อ้าวอ้าวอ้าวหิวหิวไปต่อหิวไม่หิวหิว อุ้ยไม่ตายด้วยนะงงเฉยไปผ่านไปเฉยวูเลเซอร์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 ไม่กลัวไม่กลัวเดินไปกลัวตกก็ตกตกไหมตกไหมไม่ตกตกโดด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 ไป
เฮ้ยมันยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปต่อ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 หิวเกินมา
มันยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ใครบอกผิวกัน กัดเริ่มหัวโล้นแล้วค่ะ
โอ้ร้อนไม่หัวร้อน ไป ตายนี่มันเอียงอีกนิดเอียงเอียงเอียงคะเลเคเอคะเลเคียงเอียงเอียงคะเลเกถึงยังถึงแล้วอุ้ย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 
โอ้ย
มีเสียงเลยด้วยเหมือนกัน
อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้อิ่มอุ้ย
โอ้
โกคากับครูโอ้อยากแว้นเลย
ว้าว
อย่างเฟี้ยวอ่ะโอ
กูอยากแว้นกับผมหรอ้
ย
กูแว้นหรอ
สาม
ติงติง
สี่
ติง
ติ้งหัว
โอ
โอ้ยติดโฟกัสอ่ะ
้อย่างแพ้ อย่างแพ้ โอ้ยเร็วๆสิ
โอ้ย
ใส่ในตัดไปเลยใส่ในตัดไปเลยในตัดไปแล้ว โอ้ตึงตีโคกตีโคกตีโคก
เธอดูครูสิ
โอ้เธออ่อนดอยมากเลยนะ
ติดโฟกัสแล้วเมื่อกี้โอ้โห
เร็วๆได้ตัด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 โอ
มีโอกาสแซงมีโอกาสแซง
้
โอ้ยชนหลัง
ดิบเลยดิบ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 ข้ามแมปไปเลย
เอาครู
โอ้แซง ไปแล้ว นี่เธอจะให้คุณแซงหน้านะ
โอ้โหชนครูหลังครูอีก ของฉัน ของฉัน
เข้าประตูแล้วเข้าประตูแล้วเข้าประตูแล้ว ผมไม่มีกระจกมองหลังนะนี่เราไม่รู้ครูมาถึงไหนเนี่ย
มาครูมาดิครูไปจ้า
เท เดอร์ โอ้โหนั้นชนะใสๆครับโอ้โหครู
เย่เย่
ฮ่าฮ่าครูพี่แพ้
บ๊ายบายละครู
เพิ่งแพ้ครูมา
โอ้เดอ
ไปกันต่อดีกว่า
เหมือนกัน เฮ้ยด่านนี้เจ๋งอ่ะเนี่ยมีแข่งรถด้วยโฟกัสรอบหน้าเราหารถแข่งกันดีกว่า
เฮ้ย
โหเลสซิ่งนะ
วันหลังเราแข่งรถโกคาร์ทกันในชีวิตจริงไหมพี่พิม
โห
ล่ะ ใครจะแวนกับแข่งกับฟิล์มเหรอ
ยากอ่ะอันนี้ยากไหมพิม
สายชนนะโฟกัส เอาเลย
อันนี้มันกิ่งเล็กกิ่งน้อยนะ
พี่พิมผ่านแล้วค่ะ
โอ เค
เอ้า
ไป
ในที่สุด เราก็
บอกนะว่านี่เป็นตาสุดท้ายแล้วอ่ะ มันจะมายิงครูเหรอ
โหไม่โหดร้ายยังไง
เฮ้ยเหมือนจะมีเป้าตรงข้างๆซ้ายข้างขวาแล้วต้องยิงเป้าซ้ายเป้าขวาได้เลย
เราจะมายิ่งครูกัน
เฮ้ยเราต้องมาต่อสู้กับครูเหรอเนี่ย
ครู หนูไม่ยอมแพ้คุณครูหรอกนะคะเพราะคุณครูเนี่ยฮ่าทำหนูก่อนฮ่าหนูไม่ยอมคุณครูหรอกค่ะฮ่า
โหนี่โฟกัสเล็งที่พุงครูอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
โอ้ยโดนฉัน
โอ้ย
มันมีเป้าอยู่นะโฟกัสก็ไม่ยิงเป้านะยิงแต่พุงครูนะ
อย่าทำฉัน เขาให้ยิงแต่ครูค่ะ
อ๋อโอเคตามใจนะพลังรถจะหมดแล้วนะเนี่ย นิดเดียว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 
มีคนไปแล้วผมอะ
อย่าตะโกนค่ะ เย้
เรียบร้อย
นี่นะตรงนี้
เฮ้ยยาสีฟันเหรอเนี่ย
ครูระเบิดอันนี้มันหลอดเลยเธอไม่ใช่สีฟันมันหลอดชาไข่มุก
เธอยาสีฟัน
เอ้ยอย่าบอกว่าชาไข่มุกหรือเปล่า
ยิงมุกใส่ครูอ่ะโหนี่เธอยิงมุกใส่ครูที่โหดร้ายมากเลยนะ
วิธีการยิงครูให้เร็วๆนะครับเราต้องกดนี้นี่
อ๋อ
ไปพักเราขึ้นรถไปกันดีกว่าค่ะ
สองนิ้ว
ขึ้นสกูบัสกับบ้านกันเนี่ย
นั่งดีกว่าให้เฟรมมานั่งเร็ว
ต้องขึ้นรถบัส
เฟรม
มันติดอ่ะ
เปิดประตูสิ
เรียบร้อยทิ้งพี่วีมาโรงเรียน
พี่ฟิล์มก็กดอันนี้ออกก่อนสิ แล้วกด แล้วอ้าว
เอาพี่พีไปคนเดียวกลับบ้านคนเดียวเฉยเลย
พี่ฟิล์ม
ฉันไปคนเดียวไม่ต้องมาใครมาอยู่กับฉัน
ครู โอ้โห
ไป ไล่ทุกคน
ลูกเบ้ยาวเลยเบ้ อ่ะ2 ชิ้น 3 ชิ้นด้านในได้แล้วเก็บตังค์หน่อยนะ
ขับได้ไหมพี่ชาย เด็กนั่งหลังรถนะครับเพราะว่าเวลากลับบ้านเราจะได้เต้นด้วย
โอ้โห สคูลบัสแบบมีเทคด้วยเหรอ ตึก ม
อ๋อี
ตำรวจไซเรนโหดเฮดด้วย
อย่าบอกนะว่า
แกล้งคนอื่นแกล้งคนอื่นเลยกัดเลยกัดเลยกัดเลย
เฮ้ย นี่ไง
พอเชียร์นะเชียร์โฟกัสกัดเพื่อน
อันนี้ทุกคนก็กลายเป็นตำรวจไซเรนแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่โอเค แบบนี้เต็ม10นี้ให้10เลยเพราะว่ารู้สึก
ให้หลานเลย
แปลกใหม่ดีครับ
โวยวายโวยวายกันใหญ่แล้ว
โอเคก็เป็นไง
ก็ อันไหนที่เราเล่นไปแล้วแบบมันไม่ดีก็เพื่อนๆก็อย่าไปเป็นอย่างนะอันไหนดีก็สนุกสนานก็
ใช่ค่ะ
ครับ
ขอให้เพื่อนมีความสุขนะครับ
ใช่ค่ะทุกคนถ้าใครนะคะอยากมาเล่นแบบนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์แบบให้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะทุกคน
ครับผม
สำหรับวันนี้ค่ะทุกคนพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบา
ครั
ย
ย
บ